รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ธรรมานุภาวะ ปาลิโต จารามิ ชินะปัญชเร
สนับสนุนโดย มิฟตาคลินิก สวยครบจบที่เดียว โทร ศูนย์สอง ศูนย์ศูนย์สี่ เจ็ดสี่หนึ่งแปด
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพค่ะนี่คือรายการส่องธรรมกับดิฉันรัตมณีกังวานไกลค่ะท่านผู้ชมคะรายการส่องธรรมยังคงทำหน้าที่เป็นสื่อกลางในการถ่ายทอดเรื่องราวดีๆของพระสุปฏิปันโนพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเรื่องราวของวัดต่างๆที่ได้ทำหน้าที่เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจให้พุทธศาสนิกชนต่อไปค่ะวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปที่ใดนั้นติดตามกันได้เลยค่ะ
วันนี้รายการของเราจะนำท่านผู้ชมเดินทางมาที่วัดสตือพุทธไสยาสน์ตำบลท่าหลวง อำเภอท่าเรือ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา มาร่วมอนุโมทนาบุญในงานปิดทองพระพุทธไสยาสน์หลวงพ่อโต วัดสตือองค์ใหญ่ ซึ่งสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีได้สร้างไว้ งานประเพณีลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และพิธีอาบน้ำพระพุทธมนต์คืนวันเพ็ญเดือน สิบสอง ซึ่งในหนึ่งปีมีเพียงครั้งเดียวภายในงานมีพุทธศาสนิกชนเดินทางมาท่องเที่ยว ทำบุญ ร่วมลอยกระทง และเข้าพิธีอาบน้ำพระพุทธมนต์ หน้าองค์พระพุทธไสยาสน์หลวงพ่อโต วัดสตือเป็นจำนวนมาก สำหรับกิจกรรมในพิธีอาบน้ำพระพุทธมนต์ เริ่มจากพิธีพุทธาภิเษกน้ำพระพุทธมนต์ โดยพระเกจิชื่อดังของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา อธิษฐานจิตปลุกเสกในช่วงค่ำ จากนั้นเวลาเที่ยงคืนวันเพ็ญเป็นพิธีอาบน้ำพระพุทธมนต์ เริ่มจากพระครูปริยัติยาธิคุณ เจ้าคณะอำเภอท่าเรือ เจ้าอาวาสวัดสตือพุทธไสยาสน์ประธานในพิธี ลงอักขระบนดอกบัว จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย จุดเทียนชัยที่อ่างน้ำพระพุทธมนต์ จากนั้นศาสนพิธีกร อาราธนาศีล พระสงฆ์ให้ศีล ผู้เข้าร่วมพิธีรับศีล พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ พระครูปริยัติยาธิคุณ เจ้าคณะอำเภอท่าเรือ เจ้าอาวาสวัดสตือพุทธไสยาสน์ อธิษฐานจิตปลุกเสกน้ำพระพุทธมนต์เสร็จแล้วดับเทียนชัยที่อ่างน้ำพระพุทธมนต์ พระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถา จากนั้นเริ่มพิธีอาบน้ำพระพุทธมนต์แก่ผู้เข้าร่วมพิธีตามลำดับ รายละเอียดจะเป็นเช่นไรเราไปติดตามกันเลยค่ะ
เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่ชมรายการ รายการส่องธรรมอยู่ในขณะนี้ ตอนนี้รายการส่องธรรมก็มาถ่ายทำรายการอยู่ที่ วัดสะตืออำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในนามของอาตมาภาพพระครูปริยัตยาธิคุณเจ้าวาดวัดสะตือ และเจ้าคณะอำเภอท่าเรือประเพณี ลอยกระทง ซึ่งประเพณีที่มีความสำคัญกับเราชาวไทย มานานตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัยเป็นประเพณีที่คนไทยเรา หรือปฏิบัติ จัดงานกันมาโดยลำดับ ส่วนที่วัดสะตือก็จัดประเพณีลอยกระทงมาตลอด ทุกปีและประเพณีลอยกระทงก็คงจะทราบว่าเป็นประเพณีที่เราชาวไทย เป็นการขอขมาพระแม่คงคา เป็นการบูชารอยพระพุทธบาทของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่เราชาวไทยชาวพุทธได้ยึดถือมาโดยตลอด และมาปัจจุบัน ทางวัดสะตือแล้วก็จัด มีพิธีการ อาบน้ำมนต์ วันเพ็ญเดือนสิบสอง เวลาเที่ยงคืน ซึ่งได้ฟื้นฟูมาสิบกว่าปีรายการหรือว่าพิธีกรรมนี้ ก็เพื่อให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ผู้ที่มาร่วมประเพณีลอยกระทง ได้รู้จักประเพณีเก่าๆว่าประเพณีอาบน้ำมนต์วันเพ็ญเดือนสิบสองนั้น มีความสำคัญอย่างไร จึงให้มีเกิดประเพณีมา เพื่อสร้างให้ญาติโยม ได้ระลึกนึกถึงว่าพระพุทธเจ้าของเรานั้น พระองค์เป็นผู้ที่ ประกาศพระศาสนามา เพื่อให้เราชาวไทยชาวพุทธและชาวโลกทั้งหลาย ได้มี ปัญญาในการพิจารณา เหตุการณ์ต่างๆประเพณีต่างๆโดยให้ดูเหตุดูผล แต่ว่าเราชาวไทยชาวพุทธนั้น ก็มีความเชื่อกันว่า เมื่อเราได้อาบน้ำมนต์ในเพ็ญเดือนสิบสองแล้วจะเป็นสิริมงคล แก่ตัวเองจะเป็นสิริมงคลแก่ครอบครัวของตัวเอง ให้มีความเจริญรุ่งเรืองในอาชีพหน้าที่และการงาน ให้มีความปลอดภัยมั่นคง ก็เป็นการ ให้กำลังใจแก่ญาติโยมผู้มีความนับถือ มีความเชื่อถือมีความศรัทธาในประเพณี อาบน้ำมนต์วันเพ็ญเดือนสิบสอง เพราะฉะนั้นทางวัดเดก็จัดประเพณีมาก็ฟื้นฟูมาสิบกว่าปี ก็จะได้ความศรัทธาแก่ญาติโยม ทั่วไปที่มาในงานลอยกระทงนั้น ได้มาร่วมประเพณีนี้มันมาโดยตลอด และก็ขอญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่ชมรายการนี้อยู่ ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนก็ตามก็ให้ท่านทั้งหลายมีความสุข มีความสะดวกมีความสบายมีความเจริญรุ่งเรืองในอาชีพในการงานทุกต่างทุกคนทุกท่านเถิดก็ขอเจริญพร
ขอให้เราตั้งมั่นค่ะว่าเราจะเป็นชาวพุทธที่ดี ขอให้เราเชื่อมั่นในคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เรื่องราวของพระพุทธศาสนาจะยังคงมั่นคงตลอดไป วันนี้รัตมณีกังวานไกลและทีมงานลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย มิฟตาคลินิก สวยครบจบที่เดียว โทร ศูนย์สอง ศูนย์ศูนย์สี่ เจ็ดสี่หนึ่งแปด